พูดคุยกันนะคะกับคุณวทัญ จิตต์สมนึกจากบริษัทหลักทรัพย์พายคุณเน่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอย
คุณคุณเน่งกลัวสงครามไหม
ไม่กลัวสงครามหรอกพี่จอยผมกลัวเศรษฐกิจไทยมากกว่าตอนนี้
เดี๋ยวสิเอาข้างนอกก่อน
เอานอกก่อนเหรอได้ได้ได้ผมว่า
เอาข้างนอก
กลัวไหมเอาเอางี้ก่อนผมว่าสถิติที่ผ่านมาจริงๆตลาดหุ้นโลกอะครับกับ
เออ
กับสงครามจริงๆมันเคยเจอมาเยอะแล้วพี่จอยคือผมไม่ได้กังวลกับตรงนี้เยอะหรอกเราเคยเจอยูเครนรัสเซียใช่ไหมครับ
อืม
เคยเจอ Middle East ก็เจอมาหลายรอบแล้วเคยเจอสงครามโลกก็เจอมาแล้วแต่ผมคิดว่าวันนี้โลกเรามันมันอยู่ไกลคือมันมาไกลเกินกว่าที่เราจะ สงครามโลกกันนะผมผมผมเชื่อว่าลึกๆแล้วคงไม่มีใครอยากจะมา กด อะไรอะนิวเคลียร์แล้วก็ตู้มกันหรอกผมผมเชื่อว่าเราเรามาไกลเกินกว่าจุดนั้นมากๆแล้วนะครับแม้กระทั่งวันนี้เองเนี่ยสหรัฐเอง ต่อสู้กับประเทศอื่นเนี่ยเต็มที่ก็อาจจะใช้โดรนใช้อะไรแบบนี้ที่แบบทำลายบางจุดแต่ มันคงไม่ถึงกับจะแบบกด
อืม
นิวเคลียร์ตู้มแล้วเอาให้แบบมัน แผนที่มันหายไปจากโลกอะผมไม่ไม่คิดภาพนั้นหรอกแล้วผมคิดว่า เอ่อวันนี้เองเนี่ยทุกคนก็ต้องต้องเข้าสู่เฟสของการเรียกว่า ถ้าเกิดมันแรงมากอะนะทุกคนก็ต้อง ก็ต้องมีตัวกลางระหว่างกันในการเฮ้ยเฮ้ยแรงพี่ผมว่ามันเริ่มแรงมาแล้วต้องมา ต้องมาคุยกันหน่อยดีกว่านะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสงครามเองคงไม่ไม่ถึงกับบานปลายไปจนแบบ แรงมากหรอก
ค่ะ
เชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วอ่ะภูมิภาควันนี้บวกนะแต่บวกอ่อนๆบวกอ่อนๆแต่เราลงด้วยเหตุผลอะไร
อืม อะไรนะครับ
เราลงด้วยเหตุผลอะไรถ้าอย่างนั้นถ้าความกลัวในเรื่องสงครามไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้คือถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูค่าทางสถิตินะสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาที่เดิม
อืม ผมผมถึงบอกไงว่าวันนี้ผมไม่ได้กลัวเรื่องสงครามหรอกผมกลัวเรื่อง เรื่องภายในประเทศเรามากกว่า
อ่าฮะ
นะครับพี่จอยนะครับคือ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องก็ต้องเรียนตามตรงว่าอืมภาพวันนี้เองเนี่ย สำหรับประเทศไทยนะครับ เป็นภาพที่ดูน่ากังวลในระดับหนึ่งในแง่ของปัจจัยพื้นฐานละกันนะครับเพราะว่า
อืม
อืมถ้าเราดูแล้วเนี่ย ตัวเลขไม่มาเลยครับพี่จอยหมายถึงว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลขพื้นฐานตัวเลขเชิงกำไรพวกนี้นะครับ เอ่อสมัยพี่จอย
โห
แรกๆอะเนาะผมเชื่อว่าพี่จอยอาจจะได้เห็นเศรษฐกิจไทยโตเท่าไหร่ห้าเปอร์เซ็นต์นะสี่เปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แรกๆเลย
เอาแรกสมัยไหนล่ะ
เอาแบบเอาแบบรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองยุครุ่งเรืองรุ่งเรือง
นี่ตอนนี้เขาหยิบยุคของนาชาติมาคุยกับเรานะ
ว่าอย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยถ้าดูในในโซเชียลมีเดียเขาหยิบหยิบยุคนาชาติมาคุยกับเรานะ อ่ะมา
คือ แต่คือวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับพี่จอยเราเห็นแล้วว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจไทยก็
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสองเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แหละเอาเต็มที่ก็สองเปอร์เซ็นต์
โห
นะเก่งๆหน่อยก็เบ่งเบ่งหน่อยก็ได้สักสามใช่ไหมครับ
อืม เดี๋ยว
ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเราคือไม่อยากใช้คำว่าเราอะคือ ผมคิดว่าประเทศไทยทั้งทั้งประเทศดีกว่าคือเรา enjoy กับ
อืม
กับ กับอะไรที่มันง่ายๆอ่ะคือเราเราก็บอกว่าเฮ้ยท่องเที่ยวเดี๋ยวมันก็โตเดี๋ยวเราก็คาดหวังว่า
ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวสามเจ็ดสามแปดเดี๋ยวไปสามเก้าเดี๋ยวไปสี่สิบ แล้วเราก็หลงระเริงกับมันไงเราก็เอ้ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็มันก็ไม่ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันหรอกท่องเที่ยวเดี๋ยวมันก็โตโตของมันใช่ไหมประชากรจีนเป็นพันล้านอินเดียเป็นพันล้านเอาแค่สองประเทศเนี้ยมาเที่ยวไทยนี่ก็ ไทยก็รับไม่ไหวแล้ว
อืม
แต่ใครจะไปคิดแล้วว่าวันหนึ่งปรากฏ ไอ้ คือเราหลงระเริงกันจนเกินไปไงเราก็เออเดี๋ยวท่องเที่ยวมันก็ดีแล้ววันหนึ่งคือมันไม่ดีไง
อืม
จู่ๆมันก็ หายไปแบบคนก็ตาค้างกันอยู่เฮ้ยอะไรวะจู่ๆมันก็ควบไปแบบงงอ่ะแล้วคือวันนี้เองเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตอนแรกเราก็เห็นว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวมันก็ลดลงประมาณนิดนิดหน่อย สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตัวเลขนักท่องเที่ยวสะสม year to date ลบลบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้คืนดี King Power ก็ประกาศตู้ขึ้นมาบอกเฮ้ยกูไม่เอาแล้ว King Power บอกไม่เอาแล้วไอ้ตัว Duty Free มาขอไม่ทำแล้ว ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเผือกร้อนเรื่องนึงที่กำลังเกิดขึ้นใน
อืม
ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเหมือนกับคิดดูดิขนาด King Power ที่ทำธุรกิจ Duty Free มานานแสนนานยังประกาศเลยว่าไม่เอาแล้ว
อืม
ตัว Duty Free ที่ที่จะทำนี่ฉันฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่แบกแล้วมันก็เลยเป็นเผือกร้อนที่วันนี้เองเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ทุกคนต้องระดมสมองกันแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ให้กลับมาฟื้นฟูตัวเศรษฐกิจได้อันนี้คือผมผมเป็นห่วงผมถึงบอกว่าผมเป็นห่วงมากกว่าเรื่องของ เอ่อเรื่องของตะวันออกกลางตะวันออกกลางเดี๋ยวก็คงจบได้แต่วันนี้เศรษฐกิจในประเทศเราเนี่ยเราเราจะไปยังไงต่อดีใช่ไหมครับท่องเที่ยวไม่มาส่งออก
อืม
ส่งออกเดี๋ยวแย่เดี๋ยวบริโภคก็แย่ตามลงทุนก็ไม่มาเนี่ยเป็นภาพที่ทำไมวันนี้หุ้นไทยมันถึง underperform มากกว่าเพื่อนๆทั้งๆที่วันนี้หุ้นไทยวันนี้หลายตัวลงต่ำโควิดแปลว่าหุ้นมันถูกแต่แสดงว่าการถูกของหุ้นมันยังไม่เพียงพอที่จะที่ที่นักลงทุนรู้สึกว่าฉัน มันมันเพียงพอที่จะชดเชยความเสี่ยงกับเขา
เออคุณหนึ่งระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆนี่สิบจุดแล้วนะ
นี่คือภาพที่น่ากังวล ใช่ไงผมถึงบอกไงว่าวันนี้ผมถึงไม่ได้กลัวเรื่อง เรื่องตะวันออกกลางแต่ผมกลัวเรื่องในประเทศเรามากกว่าว่าเฮ้ยเรา เราจะทำยังไงให้ เศรษฐกิจหรือว่ากำไรกำไรมันกลับมาจริงๆการลงทุนในหุ้นไม่มีอะไรยากนะครับเศรษฐกิจโตกำไรบริษัทจดทะเบียนโตปันผลดีขึ้นหุ้นก็ขึ้นแต่วันนี้สิ่งที่มันสะท้อนจากนักลงทุนเนี่ยเขากำลังมองว่าหลังจากนี้
อืม
เราอาจจะไม่ดีไงพี่จอยแล้วแล้วแล้วคำถามคือปีหน้าจะไปยังไงต่อปีนี้นักท่องเที่ยวติดลบปีหน้าโตหรือเปล่าไม่มีใครรู้ ปีปีรู้แค่ว่าปีนี้ส่งออกฐานสูงและปีหน้าส่งออกจะโตได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันวันนี้ประเทศไทยอยู่ในจุดที่มันนิ่งเฉยไม่ได้แล้วต้องต้อง ต้องเห็นมีนโยบายเชิงรุกแล้วล่ะเออผมว่าเผือกร้อนของ King Power ที่โยนมาให้ เอ โอ ที วันนี้มันเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดแล้วว่าวันนี้เราจะเราจะแก้ปัญหายังไงดีเออ
จริงๆแล้วคุยกับคุณเหน่งหลายครั้งเนาะที่มีโอกาสได้เข้ารายการด้วยกันคุณเหน่งก็ยังไม่ได้นำให้ซื้อนะจนถึงณวันนี้นี่คือตัวเลขหนึ่ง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 
ไม่
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เลขสวยด้วยก็ยังเหมือนเดิม หนึ่งสี่
ด้วยปัจจัยในประเทศถูกไหม
อะไรนะครับ
ด้วยปัจจัยความเสี่ยงในประเทศเป็นหลักเลยวันนี้ให้น้ำหนักอันนี้
ใช่คือพี่จอยต้องเข้าใจว่าเวลาที่ตลาดมันหมดหวังนะครับในแง่ของในแง่ของหุ้น คือถูกแค่ไหนเขาก็ไม่เอา
อืม
ถ้าถ้าหมดหวังนะถูกแค่ไหนเขาก็ไม่เอาจะ พี อี ห้าเท่าสองเท่า เท่าไหร่ก็ไม่เอาถ้าถ้าว่าถ้าการเติบโตมันไม่ชัดนะครับซึ่งวันนี้เรา เรากำลังเผชิญตรงนี้อยู่
คุณเอกอี
เออ
พี เอส ที่บูมเบิร์กให้สัปดาห์นี้เหลืออยู่เท่าไหร่
เก้าสิบครับประมาณ
เก้าสิบยังยังยังอยู่ที่เก้าสิบเนาะยังไม่ได้
ใช่แต่คำถามคือวันนี้เก้าสิบวันหน้าเท่าไหร่ยังไม่มีใครตอบได้นะผมก็ตอบไม่ได้ว่าว่าวันหน้าจะเป็นเท่าไหร่
พี่รอดูของคุณเน่งทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
อ๋อโทษทีสัปดาห์แล้วยุ่งเลยไม่ได้ทำโทษที <laughs> ยุ่งยุ่งยุ่ง
กังวลใจอยู่คุณผู้ชมว่า อี พี เอส เนี่ยจะถูกปรับลงเรื่อยๆหรือเปล่า
คือ คือวันนี้ถ้าพี่จอสังเกตดีนะคือวันนี้ King Power ชัดแล้วว่า อาจจะต้องปรับสัญญาบางอย่างคืออะไรไม่รู้แหละแต่อาจจะปรับสัญญาหรือ worst case นะอาจจะยกเลิกการทำธุรกิจกับ
อืม
เอ โอ ที เลย แล้วคุณพี่จอต้องเข้าใจนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยประชากรไทยมาเจ็ดสิบล้านคนนะครับ เราได้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาช่วยบริโภคเนี่ยประมาณเกือบครึ่งเลยประมาณสามสิบห้าถึงสี่ถึงสี่สิบล้านคนแต่ถ้าวันนึงกำลังการบริโภคนี้มันหายไปอ่ะ มันแปลว่าการบริโภคในภาพรวมของไทยมันลดลงเลยมัน drop ลงเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนมันเสี่ยงแน่นอนคือวันนี้ถาม
อืม
downside เนี่ย มันมี downside แน่นอน
อืม
มันเลยทำให้ต่อวันนี้คุณต่อหุ้นไทยจะลงมาจริงๆผมคิดว่ามันยังไม่ได้จุดที่แบบ ไม่ได้จุดที่โอเค
ว่าไปนั่นนี่ เอ โอ ที ยี่สิบแปดบาทแล้วนะไม่ได้เห็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ใช่คือคิดดูดิพี่จอยต้นปีหกสิบนะต้นปีหกสิบนะ
อืม
วันนี้ยี่สิบแปดอะ ทั้งทั้งที่กำไรอะกำไรยังไม่ได้แย่เลยนะกำไรของ เอ โอ ที ในไตรมาสล่าสุดเนี่ยไม่ได้แย่เลยแต่คนรู้สึกว่ามองไปข้างหน้ามันดูมืดมนไงใช่ไหมครับ
เอาเป็นกลยุทธ์ให้หน่อยละกันเพราะว่าคุณผู้ชมฟังเราไปด้วยนี่หายใจหายคอไม่ออกแล้วเนี่ยสิบเอ็ด สิบสองจุด
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นจริงๆต้องใจเย็นเชื่อผมอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนจนกว่าตลาดมันจะแบบ
เดี๋ยวนะ A สี่ห้าเก้า
จนกว่าจนกว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันจะเริ่มกลับมาครับเราเราจะกลับเราจะค่อยกลับมาพิจารณากันช่วงนี้ก็คงต้องต้องใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งวู่วามกันจนเกินไปคือ คือผมอยากเชียร์หุ้นนะอันนี้พูดกันตามตรงแต่แต่ด้วยสภาวะที่อาจจะยังไม่ดีมากผมผมถึงยังไม่ ไม่รีบอะครับคือวันนี้หุ้นถูกแล้วแต่ต้องระวังว่ามันจะถูกได้อีกเพราะว่า ตลาดกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นอยู่คือตอนนี้ตลาดสูญเสียความเชื่อมั่นแรงมากนะครับทั้ง
อืม
ทั้งสถาบันรายย่อยก็ดูได้จากงาน Save the City คนไปเยอะเลยที่คนไปเยอะคืออะไรคือไปหากำลังใจกัน
อืม
อืมไปหากำลังใจกันนะเมื่อวานผมก็ได้ไปก็เจอนักลงทุนหลายท่านอยู่ก็เข้ามาพูดคุยด้วยก็ คืออยากเชียร์หุ้นแหละ แต่ ผมก็ต้องรอหน่อยอย่าอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนจนเกินไปคือ
อืม
เข้าใจแหละว่ามันลงมาเยอะเข้าใจแหละว่าขาดทุนกันอยู่นะครับเข้าเข้าใจแหละว่าอยากจะซื้อแต่ ขอต่อราคาอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะผม
ต่อถึงเมื่อไหร่เพราะตอนนี้เนี่ยลงมาใกล้จะปิดแก็บแล้วนะ
อืม เอางี้พี่จอยถ้าเกิดว่า สมมุติว่าผมให้ อี พี เอส หุ้นไทยร้อยบาทต่อหุ้นแล้วกันนะสมมุตินะสมมุตินะร้อยร้อยบาทต่อหุ้นใช่ไหมครับ ถ้าสมมติลงไปเหลือสักหลักเดียว พี อี ผมจะผมจะ happy มากเก้าร้อย เก้าเท่า พี อี ผมจะผมจะเริ่ม recommend แล้วเก้าเท่า
มัน มันจะเป็นไปได้เหรอ
ผมผมผมไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดถามผมว่าผมจะเชียร์ตรงไหนผมจะเชียร์แถวนั้น ผมไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า แต่ถ้าแต่ถ้ามันลงไปถึงตรงนั้นผมผมจะเริ่มซื้อผมจะเริ่มแนะนำซื้อ เอาพี่จอยต้นปีเราอยู่พันห้าถ้าเกิดบอกว่ามันลงมาพันหนึ่งใครจะเชื่อเฮ้ยเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปได้นะ
ไม่หมายถึง พี อี SET ไง
ป่ะ
พี อี SET จะลงไปเก้าเหรอ
ก็ไม่รู้คือไม่คือถามว่าทำไมต้องเป็นเก้าเท่าเพราะว่า วันนี้ตลาดหุ้นฮ่องกงอะครับพี่จอยหุ้นฮ่องกงนี่เทรดแค่ประมาณสิบเอ็ดเท่าสิบประมาณสิบเท่าในฮ่องกงอะฮ่องกงสิบเท่าเองนะ
อืม
เกาหลีเก้าเท่านะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงไปสักเก้าร้อย แถวนั้นผมจะผมว่าจะได้ recommend buy อ่ะ
อ่ะ
หรือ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 ถ้าเกิดไม่ต้องลงมาถึงก็ได้ แต่ขอให้กำไรเป็นจดทะเบียนมันเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นอ่ะผมก็อาจจะอาจจะกลับมาเชียร์ก็ได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณนะครับพี่จอย
อืม
หมายถึงว่าในแง่ของ fundamental อ่ะ
เมื่อเสาร์อาทิตย์ไปขอกำลังใจใช่ไหมวันนี้คุณผู้ชมดูเราอะเลือดกำเดาจะไหลแล้วมา
ไม่ไม่ไม่คืออย่าคิดอย่างนั้นแต่แต่แต่เป็นโอกาสเป็นโอกาสเนี่ยคือผมไม่อยากให้มองให้ให้ฟังผมแล้วห่อเหี่ยวแต่อยากให้มองว่าเฮ้ย ผมเชื่อว่าโลกผมเชื่อว่าประเทศไทยไม่ได้แบบสูญสิ้นอะวันหนึ่งก็คงกลับมาได้แต่เพียงแต่
เออ
รอโอกาสหน่อยคือ คือถ้าเกิดขับดูในในวิกฤตที่ผ่านมามันก็จะประมาณนี้แหละมันก็จะแบบมันก็จะทำให้แบบชีวิตเราแบบจะแย่หมายถึงว่าความรู้สึกในการลงทุนอ่ะเช่นแบบโควิดเงี้ย
อืม ค่ะ
ลงมาเหลือเก้าร้อยกว่าจุดแฮมเบอร์เกอร์เงี้ยลงมาเหลือสามร้อยกว่าจุด
อืม
ต้มยำกุ้งเนี้ยลงมาเหลือแค่แบบสองร้อยสามร้อยอ่ะแต่เดี๋ยวมันก็จะมีรอบฟื้นของมัน
ค่ะ
เออแค่นั้นเอง
งั้นในภาพรวมรอนะกลยุทธ์ก็คือรอก่อน
รอรอ รออืม
ถูกแล้วอาจจะมีถูกอีกได้รอก่อน
ใช่ใช่